เอาปูลงไปใส่เรียบร้อยแล้วจ้ะ สุกแล้ว เติมเครื่องเลยน้องอันดา ใบมะกรูด ตะไคร้ หอมแดงซอย
มะเขือ
แล้วก็พริกจินดาจ้ะ แดงจินดา สีสันมาแล้ว สีสันมาแล้ว
เครื่องเยอะมาก หอมปูมาก
หลนปูนา น้องอันดาเอ็ดได้ดี
แล้วก็ไปเรียนต่อแล้ว
แม่เป็นคนปรุงแต่ว่าให้ลูกเอ็ดนู่นนี่นั่นนั่นนั่นนี่ลงไปนานา ต่างสอนลูกสอนลูกไปในตัวใช่ปะ ช่วยกันชิม
สวัสดีครับ ของผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดียามเช้าจ้า
เช้านี้พากันเลาะทุ่งนา ข้าวของเรากำลังเริ่ม พากันมาหาเบิ่งปู
มันเข้าอยู่บ่ในนี้
ไม่รู้
เข้าไปอยู่ไหม
ปูมี
นี่ในนี่เด้มีบ่
มี เห็นแต่ขา
สิมาเลาะหาปู เอาไปทำเมนูหลนปูนา
คุ้มยากไว้ก่อน
เมื่อวานในบ้านสาวติ๊ก ฝนตกจ้ะ เมื่อคืนนี้เนาะบ่าวเคนเนาะ พอได้ชุ่มชื่นอยู่บ่ถึงกับแห้งดอก อ่ะ เตรียม ง่ายๆเบิ่งดู ได้จัก10 ตัวนี่นะเอาไปทำเมนู ปลาน้ำขอนบ่มีเด้อจ้ะ เห็นบ่
มันเข้าไปแล้วอ่ะ ลึกปะล่ะ
จักแล้ว
โอ้ ลึกเติบ
ลึกบ่
ลึก
ทางพุ่นเด้ง่ายเบิ่งดูตัวฮะ นั่นๆๆเห็นแต่ขาปูน้อยบ่
ตัวใดนี่เหรอ
บ่เออหั่นแหละ เด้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 เออ
ลัดทางคนไว้ก็
มันเข่ามันก็บ่ลึกนะหนานี่ เออหั่นแหละมีเนี่ยมีหูเนี่ยบ่มีหั่นน่ะหั่นน่ะถัดไปหั่นน่ะ
ไม่รู้ที่ออกมาเนี่ย
ป้าสมุนละมานำเบิดอย่าไปความถังเด้อเด้อง่ายเบิ่งง่ายเบิ่งแต่ว่าน้ำใสไปตาบ่มี น่าจะบ่มี ไปหาหูไหม วงข้าว ได้บัดนี้คู่งวงเด้ งวงบักใหญ่บักใหญ่เลย
ตามคันนา มีอะไรทางนี้
โอ้ มีบ่ บ่มีปู บ่มีปลาเด้ติ
<laughs> ปลาเพิ่งได้เบิด
บ่มีปลาค่ะ มันลงเบิดเลย มันลงไปอยู่ไฮ่ลึกๆ เบิดเลย แม่นบ่นี่ปูนี่ แม่น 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 นี่เด้ ว่าน้ำขุ่นๆ หยุด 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 ฮะ
ปลาอะไร
ปลาหยัง
ปลาเข็ง ปลาดุก
เข็ง ปลาเข็ง ให้เดานะ นี่เด้ นี่เด้ บ่เอาดอกด้ามโตฮะ มันได้หลายโตเขาอยู่
เอาไปขังไว้ เอาขึ้นไปไว้ในถังไว้ก่อน
อื
มันก็ต้องตายเลย มันสิบืนไปอยู่บ่
บืนไปหั้นแหล้ว ยามนี้ยามปลาบืนแล้ว จริงๆ ก็ได้
มันหาทางไปได้อยู่พอพันนะ
มันรู้ว่าน้ำอยู่ทางไหนมันก็ไป เดี๋ยวนี้นี่ดีขึ้นไปเบิ่งก่อน โอ้ เข้าขี้ เอ้ย ขี้หิน ไปเลาะเบิ่งตามคันนานี่ล่ะ
ไป เดินไปเรื่อยๆ
นี่
ได้ไหม
เอา
เอา เอา เอา เอา
รอด
เอา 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 เดินหนีตังเด้อ ตัวใหญ่อยู่เด้
มันยังบ่ค่อยลึกดอก น้ำนี่ฮะ พอขุดอยู่ เอ้ย โอ้ย ยุงนี่ กัดหน้าผากนี่ ระวัง พัดเพิ่นออกไปนำนี่ ถึงฮูลึกก็ลึกเนาะ
ถึงฮูลึกก็ลึก ตัวใหญ่อยู่นะ
นี่ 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 เห็นขาแล้ว เห็นขาที่นี่ นี่ นี่ ใส่แล้ว ออกมาสิซับจังหน่อย นี่ ชุบชุบ นี่ เด้ ก็ไปเห็นไข่นี่ ไข่ กระปู อำลู หาเจอบ่น้อ เออ นี่ดิ
ขึ้นมาแล้ว
ไปใส่ ไปใส่ ไปจัก 10 โตนี่นะ พอได้เอาไปป่นนี่นะ ขุดบ่อนใดก็เป็นน้ำเนาะ
ข้างล่างเป็นน้ำอยู่
เบิ่งคือยังคือจังสีแห้งๆ นี่ นี่ข่อยนี่
บ่อนั่นน่ะ มันจะแห้งง่ายเด้นี่ หินนี่ ไปทางไหน
ไปทางรากเขาติ เขารากข้าวติ เขาก็บ่ได้แท้
เอาไปทางล่าง
ทำเขาเดินก็บ่ขุดมันดอก ปูเฮา ได้ส่ำนี้แหละจ้ะ เลาะขุดเลย <laughs> แต่ก็พออยู่จ้ะ พอทำหลนปูอยู่ อ่ะ ตั้งไว้นี่ก่อน เก็บผักบัดนี้ เอาไปกินกับหลนปู หรือน้ำพริก เออ พุ่นนะ ถั่วพูจ้ะ อุ้ย ดกขนาดเลย พอดีมื้ออื่นได้เก็บไปทำบุญ
ไปวัด
ไปวัด ไปใส่บาตร มื้ออื่นวันออกพรรษาลาพระเจ้า เลือกเอาฝักใหญ่ๆ แบบแค่นี้ข้างในนี่ ขาวๆ แบบนี้ เออ นั่นแหละ มื้ออื่นเก็บมาเลย เอาไปวัด เออ นั่นใหญ่ๆ ก็หั่นแหละ เอาจัก 10 หมาก 10 ฝักนี่นะ พอได้ไปกิน บ่พอค่อยลงมาเก็บเอาใหม่ ได้กินสดๆ จากต้นนี้นี่ ฝักเดียวนี่ นี่ มันดกอีหลีเด้อจ้ะ โอ้ แม่นเบิดเลยพู้ ถ่ายยามใดก็พี่น้องก็ออนซอนนำพู้
มันออกเรื่อยๆ อะ
มันออกเรื่อยๆ อีหลีพู้ เห็นบ่
มันได้ว่าเป็นมดๆ เลย
เป็นก้อนอยู่นี่ ตรงมือบ่าวเคนนี่
ตัวนึงแก่ ตัวนึงออกใหม่อยู่นั่นนะ
นั่นน่ะ ข้างในน่ะบ่าวเคน เออ อุ้ย สวยสวยสวย เก็บถั่วพูกินกับปลา เอ้ย ปูหลน เออ หลนปู หลนปูนา ดิ พอแล้ว
เจ้ามัดหนังยาง 10 บาท
อุ้ย น้อยกว่านี้ เมื่อวานนี่ค่ะ สติ๊กเห็นค่ะ
ตลาดนะ
นี่ นี่ เอาตัวนี้เนี่ย นี่คดๆ อยู่นี่ เออ มันสิแก่ สติ๊กมากินแก่ๆ จักหน่อย นี่ โอ้ย ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก่อน
ดอกน้อย ดอกออกใหม่
เออ ยังออกดอกเบิ่งนี่ นี่เบิ่งพวงนี่ ผู้
พวงเลย
เป็นพวงเด้ ผู้ นี่ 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 มุมนี่บ่าวเคนพุ้นนะ แม่นเบิดเลย
พรุ่งนี้เก็บหมดเลย
เออ มื้ออื่นนี่เก็บไปวัดเบิดเลย นี่ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก่อน นี่มันอยู่ใต้ใบนี่เต็มเลยนี่
เหลือผู้เฒ่าก็สิเอามือกิน
แม่น
ไม่ออก ไม่เข้า
เอาไปเอ็ดบุญ เพิ่นหังเอาเมือเหลือเนี่ยพ่อฉันเลย คนที่ไปวัดนำกันเนี่ยแหละ นี่เด้ โอ้ย ผุนผุนผุนแม่นเบิดเลย เบิ่งดอกนี่พี่น้องจ๋า เบิ่งดอกมันนี่ คือเห็นดอกนี่คือมันสิเป็นหมากเป็นฟักให้เฮาเลย ดกอีหลีพู้น แม่นเบิดเลยพู้น เตรียมเครื่องเรียบร้อยจ้า มีตะไคร้ หอมแดง พริก พริกเดี๋ยวสาวติ๊กซอยเอง เมื่อกี้นี้ให้น้องอันดามาซอยให้ มาซอยหรือมาหั่น ผักของเราสาวติ๊กลงไปเก็บยอดกระถินนำ ตอนนี้บ่าวเคนไปตัดหญ้าบ้านในเด้อจ้ะ แม่ครัวเฮา ผัดไปเรื่อยๆ จนหมูสุก ผัดใส่กะทิเด้อจ้ะ หมูสับใส่กะทิ หมูเริ่มสุกเดี๋ยวเราค่อยใส่ปู สาวติ๊กใส่ปูดองนำสองสามโต นี่เด้ ปูดอง ปูก่อนนะ นี่ เบิ่งมันพู้น เหลือง เครื่องเฮาก็มีน้ำมะขามเปียก น้ำตาล ปรุงความเค็มเดี๋ยวค่อยเติมจากน้ำปลาหรือจากเกลือ แต่ว่ามีปูเค็มอยู่สามตัว แต่บ่เค็มมาก น้องอันดาใส่กะทิอีกจักหน่อยดูลูก บีบลงใส่จักหน่อย หน่อยอีหลี
มันสิเบิดกล่องแล้ว
เออ เอาไว้บัดนี้ จ่งไว้จักหน่อย เร่งไฟจักหน่อยก่อน ผัดหมูให้สุกแล้วก็เอาปูลง กินให้แซ่บๆ เดี๋ยวต้มไข่นำ กินกับไข่ต้ม
ให้มันเป็นน้ำพริกเลยนะ
ใช่ หลนปูนามันเป็นน้ำพริก แต่มันเป็นน้ำพริกที่แบบว่าแซ่บ แซ่บแม่ เอาปูลงไปใส่เรียบร้อยแล้วจ้ะ สุกแล้ว เติมเครื่องเลยน้องอันดา ใบมะกรูด ตะไคร้ หอมแดงซอย
แล้วเผ็ด
แล้วก็พริกจินดาจ้ะ แดงจินดา ก่อนหน้าปรุงเครื่องแล้วเด้อจ้ะ น้ำตาลกับน้ำมะขามเปียกแล้วก็เกลือ สีสันมาแล้ว สีสันมาแล้ว
เครื่องเยอะมาก หอมปูมาก
ปูนานี่มันมันเนาะ แกะตัวใดก็เปื้อยอ่อนโซน ใส่น้ำกะทิอีกเทื่อลูก เขย่าก่อนเด้อ นี่แหละ ปิดแก๊สเลยแบบนี้ โอ้ย พร้อมเสิร์ฟจ้าแบบนี้ ผักหลายๆ เครื่องแน่นๆ แล้วก็มีไข่ต้มด้วย ผัก ถั่วพู ยอดกระถิน แล้วก็ผักกาดที่สาวติ๊กปลูก มา มา พี่น้องมาแซ่บนำกันจ้า ข้าวสวยร้อนๆ
มา แซ่บแซ่บ
โอเค มาแต่ตัดหญ้าแล้วพร้อมกิน น้องอันดาเรียนออนไลน์เด้อจ้า ยังบ่มากินนำ
ออนไลน์
ขอไข่ต้ม
หลนปู
หลนปูนา น้องอันดาเอ็ดนี่
เดี๋ยวจะกลับไปเรียนต่อแล้ว
แม่เป็นคนปรุง แต่ว่าให้ลูกเอ็ดนู่นนี่นั่น นั่นนั่นนี่ลงไปนานา ต่างสอนลูก สอนลูกไปในตัว ใช่ปะ ช่วยกันชิม
เข้มข้น
ผักเยอะๆ ปูหอมๆ มันๆ
มันเลยเนาะ
ว้าย เหลืองเห่อเลย มื้อนี้หลายพื้นที่ก็สิเตรียมห่อข้าวต้มขนมเตรียมไป
แม่น
เอ็ดบุญมื้ออื่นเนาะ ออกพรรษา ลาพระเจ้า
ปอกมะพร้าว ทำขนมเนี่ย
ตัดใบตอกใบตองกล้วยเลยเนาะ ตากเต็มเลยช่วงเช้า บ่ายๆ ก็เริ่มห่อแล้ว สาวติ๊กก็จะไปหาซื้อแนวอยากแนวกิน ซื้อข้าวต้มขนมนมเนยคือกันแหละ เตรียมไปวัด ผักหินอ่อน
แซ่บ
เจ้มจน แซ่บแซ่บ
กรอบขนาดนี้ โอ้ย
ใส่ปูเค็มนำสองสามขวด
เห็นแล้ว
เฮ็ดไว้ตั้งแต่ช่วงมันลงโต่ง เมนูนี้ต้องกินกับผักเยอะๆ แซ่บ
ปูหลน ปลาร้าหลน กินกับผักหลาย
ลูกว่าลูกอยากกินแกงเทโพ
แกงผักบุ้ง
ปิดเทอมแต่ว่าเรียนออนไลน์พี่น้อง เรียนอยู่ในห้องเสียงอ้อมแอมอ้อมแอมอยู่
ปลาสวาย ผักบุ้ง มะกรูด มะกรูดเฮาก็มีแต่ใบนะ บ่มีหมาก
ใบมะกรูดบ่
ใส่หมากมันแหละ ใส่ลูกมะกรูดแหละ ใส่มันจะหอม
แกงเทโพบ่
เออ
แกงบ่เป็น ถ้าสิแกงสาวติ๊กต้องเข้าไปเอา ต้องไปเบิ่งในยูทูบวิธีแกง บ่าวเคนแกงเป็นบ่ เคยกินอยู่
เคยกินอยู่ ก็ไม่รู้ว่ามันมีอย่างนั้น
ใส่ก่อนใส่หลังอะไรยังไงเนาะ เพื่อความชัวร์เวลาสิเฮ็ดกับข้าว เราต้องเข้าไปเบิ่ง
มันง่ายเลย
เฮ็ดหยังบ่เป็นก็เสิร์ชหาเพิ่นนักสอน กรอบ มันเข้ากันเนาะ
อันนี้ก็แจก เก็บไปแจก วัดนะ เรามากินน้ำ
เป็นของพระถอยนั่นแหละ ญาติโยม ที่เพิ่นไปเฮ็ดบุญมื้ออื่นเพิ่นก็เอาเมือแหละ แต่บ่าวเคนสาวติ๊กไปเฮ็ดบุญน่ะบ่เคยอยู่ฮอดตอนรับพระถอยหรอก มาก่อนนะ เฮ็ดบุญแล้วแล้วก็ใส่บาตรหยาดน้ำแล้วแล้วก็มาเนาะ บ่เคยอยู่ฮอดตอนกินข้าวก้นบาตร คิดฮอดสมัยตะกี้ ไปอ่างทองเนาะ อยู่จนกินข้าวก้นบาตร ซุมพี่ซุมน้องคุยกัน
จนล้างจานเลย
ผักทุกอย่าง เกินครึ่งเลย แซ่บ
แดดดีนะ
เฮ็ดเปรี้ยงเลยมื้อนี้ มานั่งกินในบ้าน แนมออกทาง เอา โอเค ยั่วพี่น้อง ส่ำนี้ละจ้ะ เมนูที่เฮาหาในทุ่งไร่ทุ่งนามื้อนี้ก็ แซ่บ เมื่อวานก็แกงหน่อไม้ มื้อนี้ไปเอาปูมาเฮ็ดเมนูหลนปูนา แซ่บๆ กับผักหลายๆ เนาะ
ก้มหน้าก้มตากินนี่หิว แซ่บนำ <laughs> เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า